ครับท่านชูวิทย์ครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์พรรครักประเทศไทยที่ผมชูประมาณ10 นาทีแล้ว ท่านประธานครับผมขอหารือครับ เมื่อวันที่2 สิงหาเนี่ย ผมได้ ให้คนไปคุยกับท่านเลขา แล้วบอกว่า ไอ้ที่นั่งเนี่ย ที่จัดกันเนี่ยมันจัดผิด เพราะโดยปกติจารีตประเพณีจัดขวามือของท่านประธานเนี่ยเป็นฝั่งรัฐบาล ซ้ายมือเป็นฝั่งค้าน ในรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกนะครับว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่ บอกว่าพรรคการเมือง แล้วจัดผมเนี่ยไปอยู่ใต้ถุน พี่น้องประชาชนมาก็ไม่เห็น ผมทำจดหมายลงวันที่3ตอบรับผมก็ไม่ตอบ ท่านเลขาสภานี่ ไม่ได้คบไม่ได้พูดคุยกับสส จริง
ท่านชูวิทย์ครับ
แล้วก็ไม่ได้คุยกับสส
ท่านชูวิทย์ครับขอความกรุณานะครับ เอาไว้เรายังมีเวลาค่อยหารือกันอีกทีนะครับ ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณท่านมาก นะ ท่าน
ย้ายป้ายแล้วเนี่ย ระเบียบประเพณีไม่มีปฏิบัติแบบนี้ครับ ผมเป็นพรรคเล็กใช่ไหมครับ พรรครัฐสันติ พรรคมาสุขุมต้องไปข้างหลัง ที่นั่งมีตั้ง200 กว่าตอนนี้มี100 กว่า จัดแบบนี้แล้วเหมือนกับเทียบเอาไปเหมือนกันผมได้ก็ยังไม่ย้ายผมอีก อย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ
ท่านกรุณาเถอะครับ เอาไว้หารือกันอีกทีท่านครับ นะ
ว่าก่อนที่ท่านจะหานายกนี่นายกที่ได้แน่นอนนะ
ครับ ท่านนั่งเถอะครับขอความกรุณาครับนั่งเถอะครับ ผมขออนุญาตไปที่วาระ 2.2 เลยนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากเจ้าหน้าที่เลยครับขอบคุณครับฝากท่านเลขาเลยฮะ
ท่านประธานมีฉายา ขุนค้อนแล้วผมขออนุญาตเลขานะครับว่าอย่ามาย้ายป้ายผมอีก
2.2 ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ยังไม่ได้ปฏิญาณตนนะครับ4ท่านครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 123 กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกนะครับ ก่อนเข้ารับหน้าที่จึงขอเชิญท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้ปฏิญาณตนโปรดยืนขึ้นครับเพื่อกล่าวคำปฏิญาณตน โดยผมจะกล่าวนำนะครับแล้วท่านกล่าวตาม ครับ สี่ท่านครับ ครบนะครับ
เว้นเฝ้า
ครับ
เว้นเฝ้าพระบรมมหาราชวัง
ครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายจตุพรพรหมพันธ์
ดุลการิมเดงระกินา
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ครับเชิญนั่งครับ ท่านชูวิทย์ ท่านลุกขึ้นยืนยกมือ หมายถึงประท้วง ท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ
ขออนุญาตนะท่านประธานเมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบเลยครับ ผมขอหารือนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่าน
ท่านชูวิทย์
เรื่องเก้าอี้
ท่านชูวิทย์ครับ ท่านใช้สิทธิประท้วงนะครับ ผมอนุญาตให้ท่านประท้วงการประท้วงต้องมีคนทำผิดข้อบังคับ ท่านประท้วงผมท่านประท้วงผมผมทำผิดข้อบังคับข้อไหน
ท่านประธานนะผมเคารพท่านนะ ไม่งั้นผมไม่เอาค้อนไปฝากท่าน ผมขอว่า ทุกพรรค
ท่านชูวิทย์ครับ ท่านครับเมื่อกี้ผมเพิ่งขอความกรุณา3ข้อนะครับเราจะใช้ข้อบังคับอย่างเคร่งครัดเพื่อให้สภาแห่งนี้มันศักดิ์สิทธิ์สมกับเป็นหนึ่งใน3สถาบันสูงสุด ท่านครับ ท่านใช้สิทธิ์ขอประท้วงนะฮะ ผมให้ท่านประท้วงแต่ท่านกลับไม่ประท้วงแล้วก็ยืนขึ้นพูด นั่งเถอะครับท่านครับ นั่งเถอะครับ นั่งครับ ขอความกรุณาเถอะครับนั่งครับ ท่านนั่งเถอะครับ นั่งครับ ท่านนั่งครับ นั่งเถอะครับ ขอความกรุณาครับ ท่านชูวิทย์ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการประชุมนะครับ ขอความกรุณา อยากให้บรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ท่านขอความร่วมมือด้วยนะครับ ท่านอย่าดื้อเลยครับ ท่านครับ ท่านอย่าดื้อเลยครับ ท่านนั่งเถอะครับ ท่านครับ เอาไว้หารือกันอีกทีท่านครับ ท่านนั่งเถอะครับ ท่านชูวิทย์ครับ ขอความกรุณาครับท่านนั่งเถอะครับ ท่านครับ นั่งเถอะครับ ท่านครับนั่งเถอะครับ นั่งครับ ท่านครับ นั่งครับ ครับ ท่านครับ ท่านครับ เมื่อกี้ ผมลุกขึ้นยืน ท่านต้องนั่งแต่ท่านไม่นั่ง คำว่าลุกขึ้นยืนเนี่ยก็เป็นมาตรการเดียวกันกับใช้ค้อน ผมไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนฮะ ผมใช้วิธีการลุกขึ้นยืน แล้วท่านไม่ยอมนั่งแล้วตอนนี้ท่านก็ยังไม่ยอมนั่ง เพราะผมใช้อำนาจของผมครับ เชิญท่านออกจากห้องประชุมครับ เชิญครับ ท่านชูวิทย์ครับ เชิญออกจากห้องประชุมครับ ท่านต้องให้ความร่วมมือนะครับ ไม่งั้นผมก็เชิญรปภ.นำพาท่านออกไปครับ ขอความกรุณาเถอะครับ ท่านครับ เชิญเถอะครับท่านครับ ครับรปภ.ครับช่วยดูแลหน่อยครับ เจ้าหน้าที่รปภ.ครับช่วยดูแลความเรียบร้อยด้วยครับ เชิญครับท่านชูวิทย์ครับเชิญครับ ให้ทาง เจ้าหน้าที่บันทึกไว้ด้วยนะครับ บันทึกเหตุการณ์ตรงนี้ไว้ด้วยครับแล้วขอความกรุณานะครับท่าน อย่า ครับเชิญท่านบุญยอดครับ
ท่านประธานที่เคารพครับบุญยอด สุรินทร์ไทยประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อครับท่านประธานครับตามข้อบังคับของการประชุมสภานะครับ ถ้าหากว่าท่านเชิญให้ออกแล้วไม่ออกเนี่ยนะครับท่านต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเชิญออกซึ่งนั่นหมายความว่าต้องออกนะครับ ผมคิดว่าท่านจะบันทึกไม่ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องออกครับต้องออกเรื่องเดียวครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เชิญเจ้าหน้าที่ครับ ท่านชูวิทย์ครับ ท่านคงต้องออกแล้วแหละครับ เชิญครับ ให้ความร่วมมือด้วยครับเชิญครับ ขอบคุณครับท่านครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตต่อเลยนะครับ รับทราบ เรื่องการถ่ายทอดการประชุมทางวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ครับเรื่องด้วยในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี